สวรรค์ละชมพูเนาะจะมาแชร์สินค้าอ่าของบริษัทพวกเฮาคือประทับใจทุกโตเลยเนาะและสิยกตัวอย่างขึ้นมาอ่าตัวหนึ่งก็คือสบู่เคลียร์ของของบริษัทเฮานี่เนาะเมื่อก่อนน่ะลูกหาเป็นสิวและแม่ก็ใส่โฟมล้างหน้าของบริษัท แม่ก็ใส่คักโฟมแล้วลูกก็ต้องใส่เออบ่ต้องไปซื้ออยู่นอกเลยเด้อลูกใส่กับบริษัทของเฮาเลยลูกก็โดยก็ใส่ใส่ไปใส่ไปหน้าลูกด้วยความที่แบบว่าคนกำลังสิบเจ็ดสิบแปดปีเนาะหน้ามันก็เป็นสิวแล้วมื้อนั้นแหละไปหาอันไปส่งแม่อยู่เฮือนแม่แอดแล้วไปพ้อกับอ้ายตีน้อยเนาะแหละอ้ายตีน้อยแล้วบอกว่าเอื้อยว่าเจ้าคือบ่ให้หน้าลูกเจ้าหันใส่สบู่เคลียร์ว่าเป็นหยังคือเป็นสิวหลายแท้ว่ะบัดนี้แหละเออตีน้อยว่าใส่สบู่เคลียร์บอกเอ้ยคิดว่าเอ้ยใส่ถูกแล้วลูกเอ้ยก็สิใส่ถูกว่าซั่นแล้วแล้วก็ซื้ออยู่ในหันเลยได้ซื้ออยู่ในสต็อกคิดสวรรค์เฮานี่แหละแล้วก็มาให้ลูกหาใส่ลูกใส่ไปอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งลูกก็ว่าเออแม่หนาเฮาก็คือว่าเนียนๆได้คือบ่เห็นสิวมันเบ้งว่าเห็นสิวมันยุบว่ะแล้วใส่เบิดหนึ่งก้อนแล้วเนาะปัจจุบันนี่เบิดหนึ่งก้อนหนึ่งก้อนค่ะใส่ได้อยู่สามเดือนก้อนหนึ่งลูกสาวใส่ได้สามเดือนตะบิดค่ะลูกสาวหันซื้อมาแล้วมันเปื่อยเปื่อยแล้วแม่บอกว่าลูกต้องเก็บดีๆได้บ่แม่นเฮาสิมาปาไว้แบบนี้ของเฮามันดีอ่าและลูกว่าเก็บแบบได้แม่ออกจากห้องน้ำลูกบ่ให้มันถึกน้ำอืมเพิ่นสกัดมาจากเฮ็ดแม่ว่ามันถึกน้ำมันก็สิเปื่อยและลูกสาวก็เอาไปเก็บแยกออกเนาะพอดีก้อนหนึ่งน่ะใส่ได้อยู่สามเดือนเพราะว่าจดไว้เด้เพจสวรรค์จะเป็นคนที่ว่าจดเนาะเฮ็ดหยังจดรายหับรายจ่ายและเพจสวรรค์อยากฮู้ว่าสบู่เนาะก้อนหนึ่งราคาพิเศษของเฮาซื้ออยู่แปดสิบแปดพันกีบซึ่งมันโอเคราคาคิดมันสูงแต่เพจสวรรค์มาจดไว้เนาะซื้อสบู่ตามท้องตลาดค่ะกับสบู่บริษัทอันก้อนหนึ่งแปดสิบแปดพันนี่อันใดมันสิอ่าแบบว่าแพงกว่ากันหรือว่าถูกกว่ากันเนาะสรุปแล้วสบู่บริษัทของของเฮานี่ทั้งถูกแล้วก็ทั้งราคาถูกแล้วก็ใส่ถูกกับหน้าลูกสาวเนาะหน้าลูกสาวปัจจุบันนี่นะสิวมันบ่ขึ้นแล้วอยู่ในหน้านะมันไปขึ้นอยู่ในหลังแทนมันปบเคลียร์แต่มันไปอยู่ทางหลังแทนตอนนี้ลูกสาวเปิดให้เบิ่งเมื่อวานนี่ว่าแม่สิวเฮาคืออยู่ทางหลังเออลูกมันปบต่อไปลูกก็ใส่ทั้งก้อนเลยทั่วไปโตแล้วก็คือจบลูกสาวก็ประทับใจหลายเนาะแล้วก็ไปบอกกับหมู่ว่าเอ้าอยู่ดีๆเนาะไอ้นี่ว่ะหน้าเจ้าไปเฮ็ดหยังมาคือบ่มีสิวแล้วและหมู่อะไรอันนี้ก็แนะนำหมู่ไปเลยแหละก็หมู่ก็จัดไปก้อนหนึ่งเนาะและลูกสาวก็มีกำไรอยู่ในหันแหละและก็แม่บอกว่าลูกต่อไปแล้วบ่ต้องขายให้หมู่เลยเด้อส่วนหมู่เจ้าหามาหาแม่อ่ามาเป็นเจ้าของบริษัทนำกันแต่ลูกสาวก็ว่าโอเคแม่ไปแล้วก่อนเด้อว่าตอนนี้คือเฮายังเรียนอยู่ว่ะโอเคแล้วก็คือนี่แหละก็มันก็ประทับใจประทับใจถูกโตเลยเนาะแล้วบานนี้เพจสวรรค์อยากจะบอกทุกคนว่า
อืม
ຄືມັນບໍ່ໄດ້ແພງເລີຍ ສິນຄ້າໃນບໍລິສັດຂອງພວກເຮົາອະ ໃຊ້ແລ້ວຄຸ້ມຄ່າຄຸ້ມລາຄາ ເຫັນຜົນເນາະ ເພັດສະຫວັນລອງນີ້ເກືອບທຸກທຸກໂຕເລີຍ ຍັງບໍ່ໄດ້ລອງແຕ່ປຸ໋ຍດຽວນີ້ຄ່ະ ແຕ່ກຳລັງຊິລອງຢູ່ນີ້ແຫຼະ <laughs> ຊິໄປປູກໝາກໂມໝາກແຕງຢູ່ ຫາໂອກາດຢູ່ເນາະ ອ່າ ສຸດທ້າຍນີ້ກໍຂໍຂອບໃຈທ່ານໝໍຫຼາຍໆເນາະ ທີ່ຜະລິດອ່າອາຫານເສີມ ແລ້ວກໍເຄື່ອງໃຊ້ໃນຄົວເຮືອນໃຫ້ກັບພວກເຮົາເນາະ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ໂອເຄເຈົ້າ ຂໍຄືນໄມ
ໂດຍ ຂອບໃຈເຈົ້າທີ່ ອັນ ເອື້ອຍເພັດສະຫວັນເນາະ ໄດ້ ອັນ ລອງໃຊ້ສິນຄ້າແລ້ວເນາະ ກັບລູກສາວເພິ່ນອີກເນາະ ອ່າ ເພິ່ນກໍປະທັບໃຈຫຼາຍໂຕເນາະ ແລ້ວລູກສາວເພິ່ນກໍມີບັນຫາເລື່ອງສິວ ເພິ່ນກໍໃຊ້ສະບູ clear plus ຂອງເຮົາເນາະ ໄດ້ເຫັນຜົນເນາະ ອ່າ ສຳລັບເພິ່ນກໍເປັນຄົນທີ່ຄືວ່າເປັນ ເປັນໜ້າມັນເນາະ ຕອນນັ້ນກໍປຶກສາ ອ່າ ເພິ່ນກໍປຶກສາວ່າເປັນຫຍັງ ອ່າ ຄືໃຊ້ໂຟມບໍ່ຖືກເນາະ ແລ້ວເຮົາບອກວ່າຄັນວ່າໜ້າມັນເນາະ ເປັນຄົນໜ້າມັນກໍຕ້ອງໃຊ້ສະບູ clear plus ຂອງເຮົາແຫຼະ ຈະເຫັນຜົນໄດ້ດີເລີຍ ແລ້ວເພິ່ນເອົາໄປໃຊ້ກໍເຫັນຜົນອີ່ຫຼີເນາະ ອໍ ສິນຄ້າຂອງທ່ານໝໍນີ້ສຸດຍອດເລີຍເນາະ ອ່າ ອັນນີ້ກໍຄືສະກັດມາຈາກທຳມະຊາດເນາະ ອືມ ຂອບໃຈເນາະເຈົ້າເນາະ ອ່າ ที่มาแบ่งปันเนาะ
ເຈົ້າ ຂໍຂໍເພີ່ມເຕີມໜ້ອຍໄໝ ກໍຄືອັນຂໍນີ້ເນາະ ເຮັດໃຫ້ເພັດສະຫວັນເຫັນວ່າ ການທີ່ເຮົາໃຊ້ໂຟມລ້າງໜ້າເນາະ ແລະມັນບໍ່ແມ່ນວ່າຊິຖືກ ເອີ ຄືເຮົາໃຊ້ຖືກແລ້ວ ໂອ້ ມັນຊິຊິຖືກກັບຜິວໜ້າເຮົາ ມັນບໍ່ແມ່ນເລີຍ ໃຫ້ລູກໃຊ້ມານະສີ່ປີ ລູກກໍຢູ່ກັບໂຟມລ້າງໜ້ານັ້ນແຫຼະ ສິວລູກກໍເກີດຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ສິວແມ່ນະບໍ່ເກີດ ແຕ່ສິວລູກນະເກີດຕະຫຼອດ ແລ້ວເຮັດໃຫ້ເພັດສະຫວັນຮູ້ວ່າ ເອີ ສິນຄ້າທຸກໂຕມັນກໍເໝາະສຳລັບຜິວອັນຜູ້ນີ້ ເໝາະສຳລັບຜິວແບບນີ້ ເອີ ແລ້ວກໍເຮັດໃຫ້ເພັດສະຫວັນລະວັງຂຶ້ນກວ່າເກົ່າວ່າ ເອີ ສິນຄ້າທຸກໂຕເໝາະເໝາະກັບອ່າໜ້າມັນ ຄືນ້ອງຕີນ້ອຍເພິ່ນວ່າເນາະ ກໍເຮັດໃຫ້ລະວັງໃນການນະແບບວ່າ ອ່າ ບອກຕໍ່.
ໂດຍມີ